และก็สำหรับชั้นม.3 นั้นกระผมได้ใช้หนังสือ Access 3 นำมาสอนให้นะครับ มาเรียนหน้า 19 กันเลยนะครับ ลูกๆทุกคนนะครับสำหรับ Student Book ของชั้นป.4 เข้าในเนื้อเรื่องกันเลยครับ Listen and sing นะครับ ฟังและก็ร้องเพลงนะครับ sing ในที่นี้แปลว่าร้องเพลง ฟังและร้องเพลง listen ฟัง and sing along sing along นี่แปลว่าร้องตามนะ คุณครูยังไม่ได้เขียนให้ ถ้า sing เฉยๆแปลว่าร้องเพลงนะครับ แต่ถ้า sing along แปลว่าร้องตาม เดี๋ยวเปลี่ยนภาษาก่อนครับ ร้องตามนะครับ ใส่สีหน่อย ต้องให้สีต่างกันหน่อยนะ จะได้เห็นชัดๆ สีเขียวก็ได้อ่ะ เพราะฉะนั้น sing along นะครับ ลูกแปลว่าร้องตามนะครับ โอเค งั้นก็มาฟังเสียงเพลงกันดีกว่า เพลงเรื่องสีนะครับ ไม่ยาก มีแต่ชื่อสีทั้งนั้นเลย อย่างอื่นไม่มี
CD Script 14 for Students' Book. Activity 6. Listen and
Sing.
A. Listen and sing along.
Red, yellow, blue and green.
Red, yellow, blue and green, blue and green. Red, yellow, blue and green, blue and green. Purple and black and pink and gray. Red, yellow, blue and green, blue and green. Red, yellow, blue and green, blue and green. Red, yellow, blue and green, blue and green. Purple and black and pink and gray. Red, yellow, blue and green, blue and green.
ขอไปด้วยนะครับ เมื่อกี้คุณครูมัวแต่หันไปดูคอมเมนต์นะครับ ก็เลยไม่ได้ กด เลื่อนให้เห็นเนื้อเพลงนะครับ แต่ไม่เป็นไรครับ ลูกฟังเสียงเขาก็ได้นะครับ เพราะว่ามีแต่ red yellow blue and green นะครับ yellow blue and green yellow blue and green แล้วก็มาตรงนี้นิดหนึ่งที่จะมี purple and black and pink and gray นะครับ นอกนั้น yellow blue and green เมื่อกี้อ่านคอมเมนต์นะครับ ขอขอบใจลูกทีคทัศน์ปอทองนะครับ บอกว่านะครับผมเข้าใจมากขึ้นเลยครับ แหมครูดีใจเหลือเกิน ผมทบทวนของป.4 แต่ลูกไม่ได้บอกนะ ลูกอยู่ป.5 หรือเปล่าเมื่อกี้อยู่ป.5 ไหนแต่นะลูกทีคทัศน์อยู่ป.ไหนไม่ทราบเมื่อกี้ เอาเป็นว่าลูกบอกว่าผมทบทวนป.4 ดีมากเลยครับ จากตอนแรกผมไม่เข้าใจภาษาอังกฤษตอนนี้ผมเข้าใจแล้วครับ แหมครูอภินันท์ดีใจเหลือเกินลูกนะ ได้ยินคำนี้ ถือว่าครูได้เป็นคนช่วยนะครับนะ ได้เป็นคนที่ให้ความรู้แก่ลูก นะลูกได้เข้าใจดียิ่งขึ้นเนี่ยครูดีใจมากเลย แล้วก็ถามครูว่า krunan เรียนที่ไหนครับ ครูนันเรียนที่ไหนกับครูนันสอนที่ไหนนี่ลูกถามว่าเรียนใช่ไหมครับ ถ้าถามว่าเรียนนี่คุณครู เรียนหลายที่นะลูกนะ หลายที่มากป.1 ถึงป.6 อีกจังหวัดหนึ่งที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีม.1 ถึงม.3 จังหวัดนครศรีธรรมราชม.4 ถึงม.6 จังหวัดปัตตานี ปริญญาตรีนะครับที่มหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยนะครับวัดมหาธาตุสนามหลวง นะ ทีนี้ถ้าจะบอกให้ละเอียดนิดหนึ่งก็คือตอนเรียนม.4 5 6 นะครับคุณครูได้อาจารย์ดีสอนแบบนี้นะครับนะสอนเหมือนที่คุณครูพี่นันนำเอาแบบอย่างมาสอนเนี่ย คือคุณครูวิมลนะครับอาจารย์วิมลมณีนิยมเนี่ยยังจำชื่อท่านได้เนี่ยท่านสอนอย่างนี้ครับทำให้คุณครูรักภาษาอังกฤษเพราะฉะนั้นถ้าลูกทีคทัศน์ปอทองนะครับ ชอบนะครับนะถ้าชอบการสอนคุณครูสอนแล้วทำให้ลูกเข้าใจดีขึ้นเนี่ยถ้าลูกรักนะการเรียนภาษาอังกฤษขึ้นมาถือว่าคุณครูดีใจนะครับที่ได้ลูกศิษย์อีกคนหนึ่งที่ชอบการเรียนแบบนี้นะครับ โอเคครับเรื่องสีนี่ไม่มีอะไรที่จะอธิบายมากมายนะลูกนะแค่ให้ลูกจำเรื่องสีนะครับ yellow นี่นะครับดูที่พื้นนะครับสีเหลือง purple นะครับดูที่พื้นนี่สีม่วงนะครับ blue สีน้ำเงินนะครับ green สีเขียวนะครับ red สีแดง gray สีเทานะครับ gray black สีดำ pink สีชมพู นะให้ลูกดูที่พื้นนะครับ ก็จะแปลได้เลยก็มีสีเท่านี้นะครับนะที่เขาบอกในหน้านี้นะครับ ก็ไม่มีอะไรให้ฟังเพลงสนุกสนุกกันไป ก็จบหน้าที่19นะลูกนะไปต่อหน้าที่20เลย
Alright. Okay, okay, okay. Alright, alright, alright. Okay, okay.